การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ หนึ่ง และ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวที ที เอ็ม เอฟ Power for Change สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เดินหน้าสร้างแนวร่วมสร้างนิเวศสื่อที่ดี จัดเวทีส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ห้า ภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัญจรครอบคลุม ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศไทย ที เอ็ม เอฟ Power for Change สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม ครั้งที่สอง ภาคเหนือจังหวัดเชียงราย และครั้งที่สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี เพื่อเพิ่มทักษะประชาชนรู้เท่าทันสื่อ รวมพลังเป็นภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ขับเคลื่อนการสร้างนิเวศสื่อที่ดีในสังคมไทย พร้อมสนับสนุนการนำต้นทุนทางวัฒนธรรม สร้างปรากฏการณ์ซอฟต์พาวเวอร์ ผ่านนวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ หารือร่วมกับสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ สอวช และหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัยและการสร้างนวัตกรรม หรือ บพค เพื่อร่วมมือกันในการพัฒนาบุคลากร สร้างกระบวนการ และสร้างนวัตกรรมสื่อแบบต่างๆ ให้สามารถสร้างเนื้อหาที่เป็นทางเลือกในการรับรู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้มากขึ้น และนำเสนอข้อมูลที่ตอบโจทย์ความต้องการ เพื่อการเล่าเรื่องได้รอบด้าน หลากหลายแง่มุม และขับเคลื่อนประเด็นที่เป็นประโยชน์ สู่การมีส่วนร่วมของคนในสังคมได้ พร้อมทั้งสร้างฐานความรู้ด้านต่างๆ ในการสนับสนุนการสร้างสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานมอบรางวัลการประกวดสื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน ภายใต้โครงการสร้างสรรค์ไทย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะในการประกวดสื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน ในหัวข้อเยาวชนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรม ภายใต้โครงการสร้างสรรค์ไทย โดยการมอบรางวัลในครั้งนี้ เป็นการมอบเกียรติคุณทางองค์ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนไทย ที่มีส่วนร่วมในการส่งเสริมอัตลักษณ์ วัฒนธรรมท้องถิ่นที่สวยงาม ต่อยอดในเชิงสร้างสรรค์กับเทคโนโลยีที่ใกล้ตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุด ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานมอบประกาศนียบัตร โครงการเวทีรางวัลเชิดชูเกียรติสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดงานมอบประกาศนียบัตร เก้าสิบเจ็ด ผลงาน โครงการเวทีรางวัลเชิดชูเกียรติสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติผู้ผลิตสื่อน้ำดี มีคุณภาพ มีเนื้อหาที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ และมีกระบวนการผลิตที่มีนวัตกรรม กระตุ้นให้ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อและผู้สร้างสรรค์สื่อที่ดี มีความภาคภูมิใจและเกิดแรงบันดาลใจ ที่จะผลิตผลงานคุณภาพเพื่อส่วนรวม และสร้างสรรค์สังคมไทยต่อไป ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บทความออนไลน์ Instagram Meet Thailand's New Generation of Over sixties Influencers โดย The Guardian The Guardian หนังสือพิมพ์รายวันแห่งชาติอังกฤษ สัมภาษณ์ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ พร้อมผู้จัดทำโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์ก โครงการดำเนินการเองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดทำเป็นบทความออนไลน์ในหัวข้อ Instagram Meet Thailand's New Generation of Over sixties Influencers เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ the guardian dot com นำเสนอกิจกรรมสร้างการรู้เท่าทันสื่อและการใช้สื่อของผู้สูงอายุ เพื่อเตรียมพร้อมรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของประเทศไทย นับว่าเป็นการผลักดันผลงานสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ของไทยสู่ระดับนานาชาติ การ์ตูนแอนิเมชันสัมมาทิฐิทะลุมิติมายา ผลงานผู้รับทุนประเภทเปิดรับทั่วไปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เผยแพร่สื่อคุณธรรมที่ดีและสร้างสรรค์สำหรับเด็กเยาวชนและครอบครัว จำนวน แปดสิบสี่ ตอน ให้ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสัมมาทิฐิอย่างถูกต้อง ในรูปแบบการ์ตูนแอนิเมชันที่สนุกสนาน เข้าใจง่าย ช่วยเติมเต็มคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรมของสังคมให้งอกงามและน้อมนำหลักธรรมคำสอนที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อเรื่อง นำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน สามารถรับชมได้ที่ Facebook และ YouTube กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม